สวัสดีครับ ร้าน @bankthai นะครับ วันนี้นะครับจะมาอธิบายเกี่ยวกับธนบัตรรุ่นนี้นะครับ ก็คือธนบัตรที่ระลึกในรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นรุ่นพิเศษ หรือรุ่น 16.5 นะครับ ที่เราเรียกกัน จะออกประกาศใช้เมื่อ 20 กันยายน 2560 นะครับ หลังจากพระองค์ท่านสวรรคตนะครับ ด้านซ้ายจะเป็น ลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ เช่นเดียวกับพระพักตร์ด้านหน้าเลยนะครับ จะมีแถบฟอยล์ตรงด้านขวานะครับ ด้านหลังนะครับเป็นพระราชกรณียกิจนะครับของพระองค์ท่านนะครับ ที่ทรงมิหยุดหย่อน แล้วก็เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรตามสถานที่ทุรกันดารต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ระลึกนะครับ รุ่นนี้นำเสนอมาขายที่ร้านเยอะมากนะครับ สอบถามราคานะครับ ถ้าเลขไม่ใช่เลขสวยนะครับ ไม่ใช่รุ่นตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่เลขเรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อะไรอย่างนี้นะครับ ราคาเนี่ยจะซื้อขายสำหรับนักสะสมอยู่ปัจจุบันอยู่ที่ 120 บาทจนถึง 150 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ได้คำนึงถึงหมวดนะครับ เป็นรุ่นที่เริ่มมีราคานะครับ จะมีราคามากกว่ารุ่นปกติ ในสภาพที่เป็น UNC หรือ Uncirculation นะครับ คือไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นักสะสมนิยมสะสมกัน แต่เนื่องจากว่ายังไม่ใช่ได้มี อายุของธนบัตรนาน แล้วก็ไม่ได้หายากนะครับ ขนาดนั้นนะครับ ราคาจึงซื้อขายกันอยู่ประมาณนี้นะครับ 120 บาทถึง 150 บาทนะครับ คือราคาจริงๆนะครับ สำหรับนักสะสมรุ่นใหม่นะครับ ที่อยากจะเริ่มสะสมธนบัตรในรัชกาลที่ 9 นะครับ แนะนำให้สะสมรุ่นนี้นะครับ ราคา ยังไม่แรงนะครับ แล้วก็ สภาพสวย แล้วก็มีจำนวนการผลิตที่น้อยกว่ารุ่น 10 นะครับ เป็นรุ่น 16.5 หรือรุ่นที่ระลึกนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับ